The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาละฮะวันนี้เราก็อยู่กันใน Yu-Gi-Oh! Master Duel กับ อี พี ต่อจากคลิปที่แล้วของฟาโรเลยนะ ก็เป็น อี พี ที่ เก้าสิบเก้าจุดห้า นะครับ ก็เกือบแล้วเกือบร้อยแล้ว <laughs> ยังมีจุดห้าแลบเข้ามานิดนึง มาขั้นนิดนึง ในวันนี้เนี่ยผมจะเอาตาที่ผมเล่นเมื่อวาน มาลงต่อให้ดูนะครับ เป็นตาก่อนระหว่างตาที่ห้า ก็คือจริงๆแล้ววันเนี้ยคือไอเนี่ยไอตาเนี่ยมันเป็นตาที่ห้านะครับ แต่ว่ามันยาวนะมันยี่สิบนาทีอ่ะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าตัดออกมามันจะเหลือกี่นาทีอะนะ แต่ตอนเล่นนี่คือยี่สิบนาทีเลยเป็นเกมยื้อ คือผมกวนตีน <laughs> คือผมเล่นกวนตีนด้วยแหละนะครับ มันก็เลยแบบยื้อนะ ก็เห็นก็บอกว่า deck นี้มันเป็น deck แบบเมตู้ไงแม่ไม่ได้เลยนะครับ เราเจอนี่คือเราต้องยื้อหน่อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกับ deck เจอกับ deck อะไรนะ deck น้องหมา เมื่อวานอายะเขาก็ถามว่าแบบจารหมีว่ามันคือ deck อะไรก็ deck น้องหมาไง <laughs> น้องเหมาอะ <laughs> น้องเหมาในตำนานของอายะนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วใครที่มองในตอนเนี้ยคือมองจอตอนเนี้ยแล้วแสบตาเนี่ยผมมีตัวช่วยมาแนะนำนะครับก็คือแว่นเกมเมอร์ OPHTUS แว่นเกมเมอร์ของชาวเกมเมอร์สุดเทพในตอนนี้ในไทยเลยนะครับที่ผมใช้อยู่แล้วก็เกมเมอร์หลายๆคนหรือว่าสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์หลายๆคนใช้นะครับแล้วตัวที่ผมใช้ก็คือ Spitfire เป็นแว่นตัวตึงจากทาง OPHTUS เลยนะที่มีเลนส์เนี่ยอย่าง Retina X ด้วยเป็นตัวเลนส์ที่ป้องกันแสงสีฟ้าได้ดีมากๆเลยนะดูจากตัวเลนส์แล้วเนี่ยเป็นสีน้ำส้มเห็นไหมเนี่ยคือตัวป้องกันแสงสีฟ้าได้ดีกว่าเลนส์ปกติทั่วไปเยอะมากนะใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะแล้วก็อย่าลืมบอกมาจากช่องผมนะครับช่องหมีน้อยใส่โค้ดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทกันด้วยนะก็ฝากกันด้วยเลยละกันนะกับแว่นเกมเมอร์สุดเทพในตอนนี้แล้วเออแล้วก็ลูกค้าเก่าเนี่ยใครที่ชอบอุดหนุน OPHTUS บ่อยๆเนี่ยเขาก็มีแจก พี ห้า ด้วยนะอย่าลืมกับแว่นสุดเมพ OPHTUS นะป้านเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะกับตาตกค้างนะของเมื่อวานนะไปดูกันฮะมาตานี้นะครับมาดูกันว่าเราจะได้เลื่อนแรงหรือเปล่ากับอูหลาล่าขอเริ่มก่อนละกันไหนๆก็ทอยได้หัวแล้วก็จัดไปวัยรุ่นเราต้องได้เริ่มก่อนอูหลาล่ามันก็ขอให้มันอย่ามาละกันนะครับนายแบบตั้ง ตั้งพออย่าออกมาเป็นการ์ด draw นี่ไงอยู่กับอีกฝ่ายสนามบิ๊กมัมด้วยนะครับเราเริ่มก่อนนะโอ้โหการ์ดไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเนาะอ่ะ skill Drain แล้วกัน <laughs> Dark Bife แล้วก็ Recall หมอบไปเลยสามใบจบ turn เล่นไม่ได้ <laughs> ไม่มี monster กับดักต่อเนื่องด้วย คือเล่นได้เท่านี้เลย เสียดายว่ากับดักต่อเนื่องสักใบหนึ่งที่เป็น monster ไม่ออกนะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูกันว่าอีกฝ่ายจะเล่น deck อะไรนะครับ เราก็ play safe ด้วย skill Drain ได้ฟาโลพี่มันสั่นอะตอนเนี้ย แล้วก็มีการ์ดจั่วด้วย My Friend Purrely นะเฮ้ย ไอ้นี่มันเปย์ life point ห้าร้อยนี่ว่ะใช่ไหม แล้วก็ search ให้ผมดูไง ก็ negate <laughs> My friend เพื่อนผมอย่างนั้นน่ะหรอ ไม่ต้อง search เนี่ยมันเปย์ห้าร้อยแล้วมันจะ search สามใบให้เราเลือกได้จากใน deck นะ เออ ก็ยังไงอะให้ life point เราหนึ่งพันเหรอ ต่างฝ่ายต่างได้ life point หนึ่งพันนะโอเค ขอบคุณมากเพื่อน มันเป็นเรื่องที่ดี <laughs> มันเป็นเรื่องที่ดีนะ แล้วก็อีกฝ่ายทิ้งมือหนึ่งใบเอ้ย มี deck กาฟาด้วยเหรอ <laughs> Snow Dark World นะครับ แล้วก็เชิญแบบพิเศษเพลิลี่ ลงมา เอฟเฟกต์ทำงานน้องหมาน้อยอ่ะ น้องหมาน้อยก็ skill Drain ไปก่อนเลย
Surprise, motherfucker.
<laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย skill Drain ยัดหน้าไปหน่อย อย่าเพิ่งออกเกมนะเพื่อน <laughs> ยังไม่สนุกเลย ขอเล่นสนุกหน่อย negate skill Drain ขึ้นนี่ก็รู้เรื่องอะดิ เราไม่เล่นก็ได้เอฟเฟกเนี่ย รอบนี้เราจะเปลี่ยนแนวหน่อยเนี่ย skill Drain ก็ขึ้นแล้ว กับดักต่อเนื่องแล้วไม่ขึ้นก็เปลี่ยนแนวอ่า Purrely Sleepy Memory ก็ทิ้งอีกแล้วทิ้ง Snow อีกแล้วอะ Snow ถูกทิ้งก็ add Dark World คือ deck นี้มาเล่นคู่กับ deck Dark World เหรอ อันนี้เพิ่งรู้อันนี้คือไม่ไม่รู้เลยเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย อ่ะ search Dark World ขึ้นมือได้ เราจะไม่ negate ละกัน เพราะว่าผมเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยน่าจะคนดีมากๆ คือเราเนี่ยคนดีมากๆนะครับ เราเปลี่ยนแผนการเล่นหน่อย เราเจอ deck นี้ เราต้องยื้อหน่อย คือผมแบบผมเริ่มมีความคิดและเริ่มมีไอเดียแล้ว เราจะเล่นแบบ safe safe เลย เล่นแบบชิวๆไปเรื่อยๆเลย ไม่รีบด้วย monster ก็ไม่ออกด้วย <laughs> อ่ะเอฟเฟกต์ทำงานไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้หรอกนะครับ จะมาเล่นเอฟเฟกเอฟเฟกอะไรนะเพียวลงเพียวลี่นะครับน้องหมาน้อยหอยสัง เป็นไง ผมก็เป็นคนที่รักหมารักแมวนะ แต่เจอ deck นี้คือไม่ได้จริงๆ เราต้องเอา skill Drain ไปคุยหน่อย <laughs> งั้นมันไม่ได้นะ มันอยู่ไม่ได้นะ อีกฝ่ายนี่คือต้องดิ้นรนนะ แต่ต้องดิ้นรนหน่อย ยังไงเพื่อนเล่นอะไรต่อหรือเปล่าจบ turn เขินๆไปเท่านั้นแหละ เราก็ไม่มี monster เหมือนเดิม draw โอ้โหทิกิโซ ใส่มาใบเดียวป่ะ รู้สึกก็ยังจะขึ้น อ่ะ เราหมอบไว้แล้วก็จบ turn นะการ์ดจั่วที่เอากับดักต่อเนื่องลงสู่สุสานอย่าพึ่ง เรายังไม่รีบไง ก็คือผมบอกไงว่าผมแบบเล่นแบบชิวๆ เรายังไม่รีบนะครับ ให้อีกฝ่ายเนี่ยได้ ดิ้นรนหน่อยนะ คือ deck นี้ได้ข่าวว่ามันเทพไง เราก็เลยอยากอยู่กับเขานานๆเราอย่าไปรีบจบกงจบเกมอะไรอยากอยู่เขานานๆมาฮะเอฟเฟกต์ทำงานหรอเพื่อนจะ search หรอ จะ search เหรอครับไม่ได้หรอกนะนายต้องอยู่กับเรานานๆอย่าเพิ่งรีบจบเราอย่าเพิ่งรีบเล่น อ่าลงมาแบบปกติอีกรอบหนึ่งเอฟเฟกต์ทำงาน search Purrely ขึ้นมือจากใน deck หรอเพื่อน เฮ้ยจะรีบไปไหนแล้วเพื่อน จะรีบไปไหนอะยังก่อนอย่าเพิ่งจบดิเออแต่น้องหมาเขาน่ารักดีนะดูดิ artwork เขาแบบ เหมือน deck ที่ผมเคยอยากจะเล่นนะไอ deck อะไรนะ Moon Mirror ป่ะหรือ deck อะไรสักอย่างอ่ะไอที่มันมีเวท field สองข้างอ่ะที่เป็นเวทกระจกอ่ะโคตรเหมือนเลยมัสคูลิน่านะมา battle battle phase ลงมาเอฟเฟกของทิกิโซทำงานผู้เล่นโดยตรงอย่างนั้นนะหรอยังก่อนทิกิโซก็ไม่มีเอฟเฟกนะเพราะว่าโดน negate ด้วยจาก skill drain เราเปิดเราก็โดนด้วยแน่แต่ผมคิดว่าคุ้มอยู่นะ อีกฝ่ายจะลิงก์ต่อเปล่าเป็นลิงก์สามไง ลิงก์สามหรอลิงก์สาม damage พอเปล่าไม่รู้อะแต่ที่รู้อะมาก่อนเออคือ main phase ที่สอง เป็นผมผมน่าจะลิงก์ต่อแล้วนะ นะครับลิงก์ต่อหรือเปล่าเนี่ยแต่ถ้าเขาใช้งานเอฟเฟกเนี่ยเรามี negate นะ ต่อให้ skill drain แล้วถูกทำลายแล้วก็ recall ทิ้งได้อยู่นะเอ้ยลิงคูรีโบหรอเพื่อนเฮ้ยทำไมเพื่อนเล่นลิงคูรีโบเพื่อน <laughs> เฮ้ยไม่ไม่หนุกเลยเล่นลิงคูริโบนะครับมา จบ turn ว่ะ เขาไม่ลิงก์สามด้วยเขาคิงโอกาสเกินอ่ะ draw อ่า Angel Statue Absolute ลงมาแล้วเราก็ตั้งโจมตีแล้วก็ตีเคลียร์คูริโบก็ทิ้งไปก่อน เขาน่าจะรักมากๆแหละนะไอตัวมัสคูลิน่าตัวนี้เออเอฟเฟกต์ทำงานเอาตัวเองลงสู่ศาลเลย recall ทิ้งแม่มเลย <laughs> อ่าคนดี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 นะครับใครก็จะไปนั่นกันนะมาใช้งานเลย Magic Planter ส่งทิกิโซลงสู่ศาลแล้วก็ draw การ์ดสองใบอ่ะผมคือคนดีไงเพื่อนน่ะโอ้โห อุลล่านี่นะ <laughs> ขอนทุบผมเบ่งมาสักทีหนึ่งนะแสงแบบแสบตามากๆก็นี่เราให้นายจั่วหนึ่งฟรีๆก็ได้เราจั่วสองโอเคหมอบการ์ดไว้สามใบเลยนะโอ้โห อุลล่าล่านะครับอีกฝ่ายนี่แบบมีอุลล่าล่าด้วย คือผมก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่อ่ะมีอุลล่าล่านะเจอทุกคลิปมาก่อนจะทำอะไรเนี่ย Imperial Custom ไปก่อนเลยแล้วกัน Imperial แบบ Play Safe แล้วก็ Gravekeeper Trap นะ Gravekeeper Trap นอกจากจะส่องการ์ดในมือตอน turn หน้าได้แล้วก็ยังจะ search ทิ้งปุ๊บ search ได้นะเอาเผ่านางฟ้าธาตุดินขึ้นมือได้คือนายแบบเป็นวัยรุ่น negate อย่างนี้มันก็เล่นแบบคนไม่ดีอะดิเนาะอืมแต่ว่านะทีนี้เนี่ย combo อมตะเราก็จะเกิด คือเรามี Imperial Custom มี Skill Drain แล้วก็มี Angel Statue อยู่ อีกฝ่ายจะไม่สามารถทำลาย monster เราได้แล้วนะตอนนี้นะ เออใช้เวท field ด้วยเหรอ Gravekeeper Trap อย่าพึ่ง เราใจเย็นก่อนนะ ยังไงเพื่อน เออยังอีก ยังมี My Friend เพื่อนผมอีก เปย์ life point ห้าร้อยให้เราเลือกสามใบได้เลย นายเลือกมาเดี๋ยวเราเลือกเอง โอ้โห คนนี้เขาไม่คนดีกับผมเลย ผมอุตส่าห์แบบ ให้เขาได้ใช้คูลิโบนเนี่ย โอ้โหมัน negate จั่วเราได้ไงเนี่ย อุลาล่าเนี่ยฮะ ไปเปิดสามใบให้เราเลือกนะ ก็แน่นอน <laughs> Purrely Memory ก็เอาไป เอาไปเล่นไป ถ้าอยากจะเล่นมากๆก็เอาไปเล่นไปเพื่อนไป เอฟเฟกของ Purrely Memory ทำงานเนี่ยก็ทิ้งหนึ่ง สเปรย์หรือเปล่า แบบพิเศษไง ทิ้งหนึ่ง สเปรย์ monster แบบพิเศษหรือเปล่านะครับ เลือกเลยเหรอ เพื่อนจะเลือกเหรอครับ อ่ะเพื่อนเลือกมาเพื่อน ไม่ถูกทำลายอยู่แล้ว กับดักต่อเนื่องที่หงายหน้าอยู่ อ่า โอเค ลงมาแบบพิเศษ ทิ้งสโนไอสโนมันก็ search เก่งเหลือเกินการ์ดอ่ะ เอฟเฟกต์ทำงานเมื่อลงแบบปกติหรือแบบพิเศษ เปิด top deck สามใบ เรามี Skill Drain เพื่อนผมอยู่ อ่า เอ้ย ไอ้นี่มันเอวมันผิว <laughs> มันใช้เทคนิคนี้เลยทุกคน เทคนิคของเขาเนี่ยคือเอาลิงคูลิโบนะลงมาในสนามนะ แล้วก็เพียวรี่ตัวนี้ก็ search สามใบ top deck ได้นะครับ แล้วก็เอาขึ้นมือได้นะ โอ้โห มีวิลลี่แมท <laughs> มีวิลลี่แมทด้วยอะ อ่ะอ่ะอ่ะไม่ได้ ไม่ได้ search ไม่เจอ Spell Trap นะ เอาขึ้นมือไม่ได้นะ เขาก็เอาเป็น Husbands of Dark World ขึ้นมือ Monster Reborn Special Summon ออกมาอีกหนึ่งตัว Monster โต Reborn ก็ให้เขาได้ชุบนะ อ่าฮะชุบชีวิตอย่างนั้นน่ะเหรอ เนี่ยเราเอลพิวอะ <laughs> เนี่ยเราเอลพิวอะเพื่อน เออเอฟเฟกต์ทำงาน เออ negate negate <laughs> link หน่อยเร็ว ลิงก์เป็น Accesscode Talker ก็ได้นะครับ อยากจะเจอเหมือน Accesscode Talker ตัวยังไงครับ จบ turn นะครับทำอะไรเราไม่ได้นะ โอ้แล้ว turn นะ draw เข้า turn จั่ว Statue of Anguish Pattern เราก็ตั้งตีไปเลยดิจังหวะเนี้ย <laughs> แล้วขอตีหน่อย เราขอตีหน่อยแล้วลิงคูลิโบมันก็จะลงสู่สารต่อนะ เฮ้ยเพื่อนทำยังไงต่อเร็ว เร็วเพื่อน เพื่อนต้องทำแล้ว เพื่อนต้องแบบต้องใช้ชีวิตแล้วหรือเปล่า ยังไง เอฟเฟกต์ลิงคูลิโบทำงานต่อเลย <laughs> โอเค ลิงคูลิโบทำงานต่อแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อสังเวยเลเวลหนึ่งหนึ่งตัวก็คือไอตัวข้างๆนะครับน้องหมาข้างๆนะแล้วก็ลงแบบพิเศษตัวเอง เอวมันผิวดีนะคนเนี้ย คือมันใช้ step ในสุสานได้ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างผิวอะผิวไหวดุจสายน้ำหรือเปล่า แต่เราอย่าลืมว่าเขามีเอเวอรี่แมสด้วยนะ เฮ้ย มี Evenly Matched อย่างนี้มันก็อย่างชอบเลยเดไปหมอบการ์ดไว้ละกัน แล้วก็จบ turn เรายังไม่ใช้เอฟเฟกต์เลยทางนั้นนะ พวก Gravekeeper Trap เมื่อกี้ก็ไม่ใช้ แต่ว่าครั้งเนี้ยเราจะใช้ <laughs> Evenly Matched <laughs> Evenly Matched eSport น่ะเขียนอย่างนี้ถูกไหมวะ <laughs> ไม่ถูกแน่เลย <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ Evenly Matched แล้วทุกคนนะครับ ต้องเป็น Evenly Matched นี่ตรงนี้ตั้งหากละเพื่อน มา ไหน search หน่อยสิ มี Evenly Matched หรือเปล่า เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหยังเป๊ะอีกฝ่ายคงคิดว่าไอ้นี่มันโปรหรือเปล่าวะ ไม่ได้ไม่ได้ คือนายจะเอา Evenly Matched มาปาใส่หน้าเราไม่ได้ แม่ไม่ได้เลย เราก็ต้องกำจัดไอ้พวกการ์ดที่มัน <laughs> ไม่ค่อยดีออกไปก่อนนะ ผมจะ search Evenly Matched ทุกตาเลย ให้เขาแบบไม่ได้จั่ว Evenly Matched ขึ้นมือเลยอะเพราะว่าใบอื่นผมคิดว่าน่าจะจัดการผมไม่ลงแล้วไอ้พวกการ์ดกับดักไอ้พวก monster เนี่ยน่าจะทำอะไรผมไม่ได้แล้ว แต่ใบเนี้ยมันทำผมได้ มันออกมาแค่ใบเดียวด้วย เราก็คือแบบต้องให้เขาไม่ได้เล่นแน่เอฟเฟกต์ทำงานเหรอ normal summon อย่างนั้นหรอหรอ เฮ้ยยังไงต่อยังไงต่อ จะทำยังไงต่อ วัยรุ่น Purrely <laughs> เอฟเฟกต์ทำงาน Statue of Anguish ลงไปก่อนเลย แต่ว่าเอฟเฟกต์ของมันจริงๆอ่ะจะไม่ทำงานเพราะว่าเราโดน negate อยู่ Battle Battle แล้วยังไง แล้วแล้วยังไงเพื่อนเพื่อนมอบหรือเปล่า <laughs> ไม่ไหวแล้วเพื่อนตอนนี้เพื่อนหัวร้อนน่ะ คือมีคนหัวร้อนแล้วนะครับกดสนามเราไม่ได้นะหัวร้อนนะดิ หัวร้อนแน่นอน Draw โอเค เราได้การ์ดจั่วมาเพิ่มนะครับ เราจะไว้ใช้ในช่วงสุดท้ายแล้วกันในแบบจะปิดแล้วนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราขอ ฟาโลนิกส์ Advance ไปก่อนเลยสั่งเวยแล้วก็ลงแบบพิเศษขอเพิ่มตัว damage หน่อยดิ <laughs> ให้ฝ่ายเขาได้เล่นเกมหน่อย ไป battle เลยไอ้เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ตีไปก่อนนะครับตีที่มัสคลีน่านะ ก็ไปก่อนเลย หนึ่งพัน ไม่ใช้คูริโบด้วยแล้วก็ตีซ้ำ ผมจะตีเป็นตัวนี้แล้วกันแอ เออ มันแน่นอนจริงๆ <laughs> มันแน่นอนจริงๆ มันใช้คูริโบนะครับโอเค ใช้คูริโบก็รู้เรื่องนะ อ่า เอาลงสู่สารแล้วก็คูริโบก็ลงมาอีก พลังเหลือศูนย์ก็ถือว่าเป็นไปตามแผน เป็นไปตามแผนผมไง เก้าสิบเก้า ล้านในคิวผมเนี่ย มันมาแน่นะปา main phase ที่สอง แล้วก็จบ turn เลย คือไม่เล่นอะไรต่อแล้ว พอแล้ว เราเล่นแค่นี้พอใน turn นี้อะนะ เอฟเฟกต์ Gravekeeper ทำงานก็ search ต่อ คือมันต้องมาสักใบอีกอะเอาหน่อย <laughs> ถ้ามาอีกนี่ฮาเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็เป็น Purrely Happy นะ มาน้องหมา Purrely ยังไง เอฟเฟกต์ทำงาน ก็ทิ้งการ์ดแล้วก็ special Purrely จากใน deck ลงแบบพิเศษได้ อ่าทิ้งไป โอเค เมื่อตอนนั้นถูกทิ้งนะ ก็จะ draw การ์ดสองใบ เอาเรื่องเหรอ เออ combo กับ Dark World มันก็ค่อนข้างตึงเหมือนกันนะ คือเขาใช้แบบยังไงก็ต้องถูกทิ้งอยู่ดีอะพอถูกทิ้งก็เอฟเฟกต์ก็จะทำงาน เออว่ะ เอาเรื่องนะไอ้ <laughs> แต่นี่คือไม่ได้ <laughs> แล้วก็ draw เอ้า draw หนึ่งเหรอ อ๋อ draw หนึ่งเออใช่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ถูกทิ้งจากการ์ดฝ่ายตรงข้ามไง ไปเลย point ห้าร้อย สามใบให้เราเลือกอีกแล้ว คือขยันให้เราเลือกเก่ง อ่ะ ว่าไงให้เราเลือกเราก็จะเลือก หนึ่งใบ สองใบสามใบ โอ้ไม่ซ้ำกันเลยแฮะรอบนี้ เอฟเฟกต์ทำงานก็จะ negate <laughs> คือผมบอกแล้วว่าไม่ให้เล่น เออ ให้ life point ต่างฝ่ายต่างได้ life point หนึ่งพันแล้วก็ special summon นี่นี่ negate ไว้ก่อน ยังไง หมดแล้ว <laughs> หมด หมดแล้วดิ คือใน deck หมดแล้วหรือเปล่านะทำไมเขาไม่สเปรย์ออกมาแสดงว่าหมดแล้วนะ <laughs> หมดแล้วดิ deck เกลี้ยงอะดิ ผมนี่เกลี้ยงเก่า สังเวยสองตัวเหรอตัวอะไรอ่ะ โอ้โหนี่ไม่รู้ นี่ไม่รู้กระบาดในตำนานอ่ะสามพันเลยนะ เฮ้ย ของจริงอาตีมา ตีที่ฟาโลแน่นอนนะ เพราะว่ากับดักไม่ถูกทำลายนะ ก็น่าจะเป็นฟาโลที่ตุยได้ตัวเดียวในสนามตอนนี้ มา Battle Phase มันได้เริ่มขึ้นตีมาที่ฟาโล ฟาโลก็ตุยไป แล้วก็คิดว่าจบ turn นั่นแหละ คงเล่นอะไรต่อไม่ได้แล้วนะ จบ turn หรือเปล่า จบ turn โอเค เดี๋ยวเราก็จะเข้า turn จั่ว <laughs> เข้า turn จั่ว Extravagance นะ ขอจั่วหน่อยละกัน คงไม่มีอะไรขัดแล้วแหละ <laughs> คงพอก่อนไม่มีการ์ดบนมือขัดแล้วใช่ไหม เพื่อน draw อ่าฮะกับดักต่อเนื่องทั้งสองใบเลยนะ ถือว่าแหลมนะ ถือว่าขึ้นดีอยู่นะ ดีไหมมันก็ใช้ได้อะก็หมอบการ์ดไปสองใบ จบ turn เฮ้ย เดี๋ยวก็ <laughs> เอาไปตั้งป้องกันก่อนเดี๋ยวโดนตีฟรี จบ turn มา เอฟเฟกเราก็จะ search Evenly Matched ต่อเลย เราจะ play safe เลย search Evenly Matched ต่อ ถ้านายจั่วได้นายก็จะต้องทิ้งกันนะ เราจะ search งี้ไปเรื่อยๆนะ <laughs> โอเค my friend my friend Purrely ดูซิว่าอีกฝ่ายก็จะใช้การ์ดใบสุดท้ายในชีวิตนั้นหรือเปล่า เออ ก็ขยันเปห้าร้อยก็คือเราเลือกสามใบอีกแล้วนะ เขาก็แบบก็ขยันน่ะ ก็คือขยันแหละ <laughs> อ่ะเราก็เลือกมาเก่งซะด้วยแล้วก็ว้าวุ่นเลยทีนี้นะเลือกเก่งขนาดนี้ อ่า โอเค โอเค Sleeping Memory นี่ทำอะไรได้นะ เป็น ยู อาร์ ด้วยนะการ์ดเขาอะมาแต่เราเลือกใบเนี่ย ดูซิว่าเป็นอะไร ก็ ให้ life point ฟรีหนึ่งพันแล้วก็แบบ <laughs> ไม่มีอะไรจะสเปรย์ลงมาแล้ว ไอ้นี้ไม่รู้มันก็ตีลูกปั้นเราไม่ตายอยู่แล้วนะ battle phase เดี๋ยวดูรอดูนะ ป้าบ <laughs> มันไม่ตาย มันไม่ตายอยู่แล้วนะครับ ติด Imperial Custom นะ เพราะว่ากับดักต่อเนื่องเนี่ยจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์แล้วก็การต่อสู้ด้วยนะ เอฟเฟกต์ทำงานเลยของ Anguish Pattern นับลงไปก่อนเลย กับดักใบนี้เป็น monster แล้วก็แค่นี้เอาแค่นี้ก่อน จบ turn แน่นอนจริงๆ มาโอเลโน turn เข้า turn จั่ว draw Herald of Orange ผมว่าเราถึงเวลาแล้วนะ เราไม่ต้องยื้อแล้ว ก็ส่งเป็น Skill Drain ลงสู่สุสานแล้วกัน เพราะเราเนี่ยคือคนดีไงนะ ถ้าไม่ส่ง Skill Drain เนี่ย มันอยู่ไม่ได้เลยต้องส่งนะครับนี่แล้วก็ draw การ์ดสองใบ โอเคผมว่าผมจะปิดอีกฝ่ายในตานี้แหละ จะได้ไม่ต้องไปพูดเยอะนะครับ จะได้แบบให้อีกฝ่ายก็ไปทำอย่างอื่นนะไป <laughs> เล่นสนุกพอแล้วนะครับ กี่ turn วะเนี่ยอย่างเยอะยิงไปก่อนคมๆป้าบหนึ่งตัว แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์ของ Gravekeeper Trap เลย ทิ้ง Orange Light ลงสู่สุสานแล้วก็ search เอาคาดาน The Clear Sided ขึ้นมือ เอฟเฟกต์ทำงาน search การ์ดกับดัก ต่อเนื่องเซตหมอบได้อะทิกิโซแล้วกัน เอามาเซตหมอบหน่อย <laughs> แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์ของทิกิโซ ลงแบบพิเศษ monster ลงมา เอฟเฟกต์ของ แองกริสทำงาน ยิงไปที่ My Friend ละกัน มันเป็น ยู อาร์ นะ แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์ของฟาโล ฟาโลสูงสุดลงแบบพิเศษเอ้ยโอ้โหสี่มันสี่ damage อย่างเยอะอะทุกคนเนี่ยแล้วก็ battle เลยไป battle ตีไปก่อนนี่แหละแล้วก็ปิดฉากด้วย อีกฝ่ายเขาแบบปลดปล่อยตัวสักที <laughs> จีจี
Thank you ไอ้น้อง